วันนี้ครับ ข้าวไข่เจียวไข่ครับ คว่ำกระทะ อุ่นกระทะก่อนครับ กระทะร้อนครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับ ยุ่งยากเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีนี่ครับ ข้าวผัดนะครับ วันนี้ข้าวผัดก็ข้าวผัดไข่ธรรมดานะครับผม แล้วก็มีน้ำมันหอย มีน้ำปลา แล้วก็รสดีนะครับ ผงนัวกับไข่เจียวนะครับผม เดี๋ยว ถ้าเราร้อนแล้วครับ ง่ายๆ ครับ เดี๋ยวจะมีคั่วหมูเป็นเครื่องเคียง มีไข่ต้มนะครับผม แล้วก็เรื่อง ก็เอาให้แห้งๆ ครับ เราทำตามที่มีครับ ครัววันนี้เราย้ายมาอยู่สถานที่หนึ่ง เป็นกระทะไฟแก๊สครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยครับผม